สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนจ๊อบนิธิอดีตพระเอกยุค เก้าสิบ ดังเทียบเท่าเคนธีรเดชอดีตพระเอกชื่อดังมีผลงานละครหลายเรื่องเช่นกะล่อนคูณสองเกียรติยศกบฏรักสุดหัวใจขมิ้นกับปูนเป็นต้นและเป็นพิธีกรเกมโชว์และผู้ผลิตรายการสารคดีท่องเที่ยวสมุทรโคจรทางช่อง สาม เอช ดี อีกทั้งเจ้าตัวยังเป็นเจ้าของธุรกิจสนามกอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปาในจังหวัดนครนายกและบริษัททัวร์ชื่อดังโดยเจ้าตัวเคยเผยถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นสถานการณ์ณตอนนี้ยังคงปรับตัวประคับประคองและรับมือได้แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้คำว่าพอดีเพราะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะดีขึ้นหรือแย่ลงทั้งยังบอกว่าจากวิกฤตที่เกิดขึ้นทำให้เราได้กลับมาใช้ชีวิตที่ธรรมดาทางครอบครัวของมิกิทำธุรกิจสามอย่างได้แก่ธุรกิจโรงแรมธุรกิจสนามกอล์ฟและธุรกิจขายบ้านที่ดินซึ่งได้รับผลเต็มๆทำให้ตั้งแต่โดนปิดกิจการมีรายได้เป็นศูนย์จ๊อบนิธิได้เล่าย้อนให้ฟังเส้นทางจากนักแสดงสู่เจ้าของรายการท่องเที่ยวว่าเพราะเป็นคนชอบความบันเทิงความสนุกสนานมีความฝันอยากเดินทางไปทั่วโลกอยากเห็นคนมีความสุขคิดไปคิดมาหนึ่งในความสุขของคนก็คือการท่องเที่ยวจึงเริ่มคิดวางแผนทำรายการท่องเที่ยวและได้นำไปเสนอสถานีแต่ด้วยยุคนั้นยังไม่มีรายการท่องเที่ยวแบบที่เป็นเนื้อหาท่องเที่ยว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากจะมีเรื่องสถานที่เที่ยวก็จะเป็นแค่การสอดแทรกเล็กๆน้อยๆทำให้หลายคนยังไม่เข้าใจสิ่งที่ตนจะทำผมไปเสนอหลายที่จนมีโอกาสได้ทำแต่ด้วยยุคนั้นอย่างที่บอกรายการท่องเที่ยวขนาดนั้นการนำเสนอรายการยังต้องมีเรื่องราวของดาราผมเลยเปิดเทปแรกด้วยการตามไปดูชีวิตของพี่โนพี่โอนีโนเมทนีและโอวรุตว่าเขาไปไหนทำอะไรยังอยู่แค่ในกรุงเทพจากนั้นพอเริ่มเห็นแล้วว่ารายการท่องเที่ยวอย่างเดียวมีคนดูอยู่ได้เราก็เริ่มปรับเป็นรายการท่องเที่ยวเต็มๆทางด้านชีวิตส่วนตัวเขาแต่งงานกับมิกกี้พรพันธ์ชนะรัตนโสพลสาวนอกวงการบันเทิงทายาทโรงแรมรอยัลฮิลรีสอร์ทแอนด์สปามีลูกชายชื่อเด็กชายธนิกสมุทรโคจรหรือเคนโดและลูกสาวชื่อเด็กหญิงธนินีสมุทรโคจรหรือเคด้าและยังมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับดนัยสมุทรโคจรดารานักแสดงอีกด้วยนับว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและมีบ้านที่น่าอยู่มากๆเลยทีเดียวครับ
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media
ขอบคุณครับ